รู้ไหมค่าเหนื่อยหนึ่งสัปดาห์ของ Harry Maguire สามารถซื้ออะไรได้บ้างวันนี้มีคำตอบ และที่สำคัญเราจะพาไปไขความลับว่าทำไม Harry Maguire แกชอบเสยผมถ้าอยากรู้เรื่องราวทั้งหมดนี้ ดูคลิปนี้ให้จบ ก็จากคอมเมนต์นี้เลยนะครับผมขอ Harry Maguire หน่อยครับพี่แล้วก็มีคำขำมาด้วยแล้วดูคนกดใจ สองพันสองร้อยห้าสิบ หัวใจเยอะมากแล้ววันนี้พี่จัดให้เพราะฉะนั้นแล้วกดเพิ่มในการโปรดไปก่อนเพื่อกลับมาดูย้อนหลังได้นะจ๊ะและหนึ่งวันกับแม็กควายจะเป็นยังไงเลยที่แกชอบเสยผมเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรไม่ต้องรอช้าไปดู ซึ่งตอนนี้ Harry Maguire รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปอนด์นะครับผมหรือตีเป็นเงินไทย แปดล้านห้าหมื่นหนึ่งพันสี่สิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์เยอะจัดและในคลิปนี้ผมขอใช้เป็นค่าเงิน แปดล้านห้าหมื่น แล้วกันเนินเลขกลมๆคิดง่าย แล้วเรามาเริ่มไขความลับเรื่องการเสยผมของแกเลยดีกว่าปะแล้วมันเป็นเพราะอะไรล่ะแกถึงชอบเสยผมถ้าถามความคิดผมนะข้อแรกผมขายว่าแกไม่มีเวลาซื้อเจลแน่นอน ผมก็เข้าใจไงว่าเออแกอาจจะซ้อมใช้เวลาซ้อมไม่มีเวลาดูแลตัวเองอะไรแบบนี้นะครับผมผมก็แนะนำเป็น pomade นะคือใส่ให้มันล็อกผมไปเลยไม่ต้องมาแบบเสยกันอีกถูกต้องไหมนี่แก้ได้แล้วนะในอย่างหนึ่งและด้วยค่าเหนื่อยของ Harry Maguire เนี่ยสามารถซื้อ pomade แบรนด์ดังๆนะครับผมในราคา หกร้อยหกสิบเก้า บาท สามารถซื้อได้ หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสอง กระปุกเอาไปให้แบบเซ็ตกันให้หนักๆไปเลย คือสาเหตุแรกมันก็มีความเป็นไปได้นะครับผมแต่ผมมองว่าสาเหตุที่สองที่ผมกำลังจะบอกทุกคนเนี่ยมันเป็นไปได้มากกว่า จริงๆแล้ว Harry Maguire เขาอยากเลี้ยงแมวใช่ครับเพราะแกชอบทำตามความน่ารักของน้องแมวแต่เข้าใจว่าแกไม่มีเวลาแต่มันเลี้ยงได้เออช่องหัวฟูดูบอลก็เลี้ยงอยู่แต่คนที่ไม่ค่อยมีเวลาแต่อยากมีแมวเป็นของตัวเองจะเลี้ยงแมวได้ที่ไหนล่ะ
ก็นี่ไง
ผมเลี้ยงแมวที่แคทชามนะครับผมและน้องแมวของผมก็ชื่อว่าน้องแฮร์รี่กาโปโอ้ยเข้ามาก็หิวเลยนะก็จับไปเลยกินให้จุกๆไปเลยนะกักโป
ขอบคุณพี่ฟู
และความน่ารักของน้องก็คือห่วงแต่จะเล่นนะนะแต่ก่อนจะไปเล่นต้องไปอาบน้ำก่อนนี่พาแฮร์รี่กาโปมาอาบน้ำก่อนนะครับผมให้ตัวมาหอมกันนะและแมวของช่องของฟูดูบอลก็ต้องเป็นสายหล่อสายตึงนะครับผมอาอาบน้ำเสร็จก็ต้องแปรงขนเพิ่มความหล่อกันหน่อยดูใส่หมวกด้วยโคตรเท่เลยแฮร์รี่กาโป
ข้ารักเจ้านายนะ
แล้วถ้าแฮร์รี่กาโปพูดแบบนี้พี่ก็เล่นด้วยสิอ่าเอาไปจับไปจับไปเป็นไง happy นะ happy แต่ด้วยความที่น้องกักโปเป็นแมวกินจุนะครับผมก็ต้องมาหาเงินด้วยการเล่นเกมดนตรีนะครับผมนี่เล่นง่ายๆเลยนะครับผมเพื่อเอาไปซื้ออาหารให้น้องกักโปในมื้อต่อไปนะ
พี่ฟูว่าผมกินจุเหรอ
นี่ไงได้เงินแล้ว
ข้ารักเจ้านายนะ
แล้วถ้าใครอยากเลี้ยงแมวมีแมวของตัวเองแค่ถามอยู่ตรงนี้นะฮะนะสนใจสิสนใจอ่ะแต่ถ้า Harry Maguire เนี่ยเลิกเสยผมไม่ได้จริงๆมันเป็นดวงมันเป็นชะตาที่เขากำหนดมาผมก็จัดให้เอ้าถ้าต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมไปเลยนะครับผมไปซื้อกาวตาช้างในราคาสิบเก้าบาทเอาให้มันมือติดอย่างนี้ไปเลยนะเอาติดไปทั้งวันทั้งคืนไปเลยจัดให้ซึ่งค่าเหนื่อยของ Harry Maguire ก็สามารถซื้อได้ สี่แสนสองหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบสี่ หลอดคือติดตามใจชอบเอาตามใจกันเลยและนี่คือทั้งหมดที่ผมคิดนะครับว่าที่แกเสยผมเพราะอะไรในความคิดเห็นส่วนตัวนะและคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอย่าคิดมากล่ะและผมหวังว่าเพื่อนๆจะ happy กับคลิปนะครับผมก็คืออย่าไปซีเรียสนะครับผมและสัปดาห์หน้าอยากได้หนึ่งวันกับนักเตะคนไหนพิมพ์มาบอกได้ไหมและเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกลัวทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไงอยากได้คอนเทนต์อะไรเพิ่มเติม พิมพ์มาขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับยังมีคลิปสนุกๆอีกมากมายอยู่ในช่องสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับส่วนท่านใดอยากจะสนับสนุนในการทำคลิปกดเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ